สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนส่องอีกเช่นเคยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ทางช่องบุญนำโชคอีกเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนส่องก็จะพา เอฟ ซี มาตามแนวทางตัวเลขอีกเช่นเคยค่ะ แนวทางเลขรัฐบาลไทยนะคะ สิบหก พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ คลิปนี้นะคะ เป็นเจ้าของฉายาเจ้าของตัวเลขนะคะ เจ้าของฉายาเลขโคตรแม่นนะคะ บนอย่างเดียวนั่นเองค่ะคุณพ่อคุณแม่ ตามที่เซียนซองได้สัญญาไว้เนาะหลังจากที่ลงคลิปไปสามคลิปเมื่อเช้านี้คลิปเลขเล่าสองนะคะมื้อนี้มีเลขเล่านะคะ เป็นวันจันทร์ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นะคะ เลขเล่าเซียนซองกับบ่ลืมเนาะลงให้คุณพ่อคุณแม่ไปแล้วสองคลิปสี่สำนักนะคะ ต่อมานะคะล่าสุดเมื่อกี้นี่นะคะก็ได้ลงที่ดีที่เด็ดนะคะ ชุดคู่มหารวยนะคะ ลงไปแล้วตรงเท่านั้นไม่ต้องกลับนะคะกะได้บอก เอฟ ซี ว่าคลิปถัดมาเนาะเซียนซองก็จะพาคุณพ่อคุณแม่นะคะ มาเบิงแนวทางเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังนะคะ ผู้ใดเข้ามาแล้วจังใดเซียนซองก็ฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะซอยกดไลค์ซอยกดแชร์นะคะให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วใครยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งนะคะก็อย่าลืมกดไว้นำแน่เพื่อที่จะบ่พลาดคลิปดีๆแนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากเนาะเออเห็นเลี้ยวเบิ่งข้างล่างนี่บ่แม่นหยังนี่นี่คุณพ่อคุณแม่ มาหน่อยจันนี่โอ้ยเราอ่อนอัวอยู่นี่มื้อนี้นะคะ ออกมาบ้านทุ่งนะคะพาคุณพ่อคุณแม่มาเบิ่งบรรยากาศ ช่วงนี้อากาศดีดียามมื้อแลงหั่นนะเย็นแน่จักหน่อยบ่ทันได้ฮอดหนาวนะคะ อากาศกำลังดีเนาะแล้วก็บรรยากาศที่เพิ่นเกี่ยวข้าวเนี่ยมันมันหอมเห็นไหมเกี่ยวข้าวเสร็จใหม่ๆน่ะคุณพ่อคุณแม่จะเคยได้กินบ่ที่ว่า มันเป็นกลิ่นต้นข้าวที่มันหอมๆหั่นน่ะเออนี่ล่ะเซียนซองมาดมเอาจันนี่อยู่นี่เพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวหน้าข้างๆนี่เออนี่ <laughs> ยกให้เบิ่งซะบ่เอาออกกล้องซะบ่นี่ น้องพ่อ ถอยไปเลยค่ะลูกเออออกกล้องก็สิเว้าม่วนแน่ <laughs> หลังกล้องบ่ได้บอกสิที่คุณพ่อคุณแม่ โชว์ได้ไหมอีมันเดี๋ยวมันสิผิดกฎนะคะ อยากให้เบิ่งมันแต่ฮักดีนะคะหน่อยๆแน่ๆก็เบิ่งเป็นตาฮักเบิดละเนาะคุณพ่อคุณแม่เออเฒ่ามาใหญ่มาแล้วจักสิเป็นจังไดเอ้ยอ่ะไปไปไปทำงานก่อนทำงานก่อนอย่าอืมอ่ะเดี๋ยวเจ๊ซองขออนุญาตเขียนตัวเลขก่อนเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะเดี๋ยวสิโชว์ให้เบิ่งนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะคะเว้าถึงงวดที่ผ่านมานะคะสำหรับแนวทางเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะกะหลุดไปค่ะคุณพ่อคุณแม่เพิ่นให้หกมานะคะกะเลยบ่เข้านะคะ มาลุ้นกันใหม่เนาะตัวเลขแนวทางกับมีเขามีหลุดประมาณนี้นะคะอ่าเริ่มสิมากเกินไปแล้วนะน้องโพนะ เริ่มจะเยอะเกินไปแล้วนะคะ จับโชว์ซะบ่นี่ อืมอ่ะ อะไรนะ โอเค อ่านี่เห็นบ่ มันกำลังขี่รถผ่านรถเกี่ยวผ่านเดี๋ยวให้เพิ่นผ่านไปก่อนจักหน่อยนะคะขอโทษขออภัยหลายๆนะคะเสียงดังแน่เนาะ เดี๋ยวขอเวลาเจนสองเขียนสักครู่นะคะ เลข โคตรแม่น บนอย่างเดียว ประจำงวดวันที่ สิบหกพย หกเจ็ดนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวนะคะเพิ่นฟันไปที่ไผสิไปเมื่อยไปแล่นหรือสิไปยังก็แล้วแต่นะคะโตเด่นเม็ดเดียวที่งวดนี้ที่ฟันมานะคะเพิ่นฟันไปที่เลขสองว่าสั่นคุณพ่อคุณแม่ เด่นไปที่สองเม็ดเดียวนะคะ บ่คือหมู่ปานใด <laughs> เส้นสองยังบ่เห็นไผฟันสองอยู่นะคะงวดนี้เนาะ ส่วนสามตัวนะคะเพิ่นให้มาทั้งเบิดสามหางค่ะคุณพ่อคุณแม่ มีสามสองห้า หกสองสี่ แล้วก็ แปดสองเจ็ด อ่า ส่วนตัวจับคู่นะคะจับมาให้นะคะสามหางด้วยกันเนาะ มี สองห้า สองสี่แล้วก็สองเจ็ดค่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะคะที่แน่ๆนะคะแนวทางนี้เนาะตัวใดที่ควรจับตามองก็คือตัวเด่นนะคะที่จะเอาไปเมื่อยไปแลนค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่อนข้างที่จะเดินดีพอสมควรนะคะสำหรับแนวทางเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวเนาะลองเอาไปพิจารณาดูนะคะเท่าที่ เส้นซองนำเสนอมากก็คือเพิ่นให้บนมันก็มาบนอีหลีนะคะมาบนตามที่ เขาให้มาจริงๆนะคะแต่ว่าพวกเลขสามตัวหรือว่าเลขจับคู่เนี่ย ก็เคยมีเขาแน่แต่ว่ามันเดินบ่ค่อยบ่ค่อยที่บ่ค่อยดีทอโตวิ่งนะคะเพราะฉะนั้นนะคะกะอย่าลืมนะคะไปหาโตดีๆเด็ดๆมาจับใส่ก็ได้นะคะหรือว่าไผจะเอาไปเมื่อยไปแล่นเอียงก็ว่ากันไปเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่าแคปหน้าจอนะคะ นี่ แนวทางนะคะเลขโคตรแม่นบนอย่างเดียวอ่ะเดี๋ยวเส้นซองทวนให้ฟังอีกรอบนึงเนาะประจำงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกเจ็ดนะคะงวดนี้โตเด่นฟันเม็ดเดียวไปที่เลขสองนะคะจับสามตัวมาสามหางค่ะสาม สอง ห้า หก สอง สี่ แปด สอง เจ็ดค่ะส่วนตัวจับคู่นะคะก็คือตัดออกจากสองตัวท้ายของเลขสามตัวหละเพิ่นตัดออกมาให้สามคู่สามหาง สอง ห้า สอง สี่แล้วก็สอง เจ็ดค่ะ แคปหน้าจอได้เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะลองเบิ่งเนาะถ้าคุณบอกคุณแม่มักบ่มักจังใดนะคะหรือว่ามีโตใดเป็นตะคือเป็นตะส่งคือกะฝาก เขามาคอมเมนต์นะคะพูดคุยกันแน่นะคะคอมเมนต์บอกเซียนส่องในว่าเลขใดมันงามเลขใดมันคือเนาะหามีโชคมีหมานไปนำกันนะคะอ่ะแนวทางตัวเลขก็ใช้คำเดิมนี่แหละนะคะนำเสนอเรียบร้อยแล้วก็จะบอกคือเก่านะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะเซียนส่องเอามานำเสนอให้เป็นแนวทางเนาะเป็นหน้าที่ของเซียนส่องนะคะที่ต้องเอาแนวทางที่มีที่ได้มานะคะมานำเสนอให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้พิจารณาเพื่อเอาไปประกอบการตัดสินใจนะคะในการเลือกหยิบเลือกจับนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโอเคเนาะอ่าเพราะว่าอีหยังที่บอกสี่ที่บอกเป็นหยังคือต้องอธิบายนะคะก็คือมีคอมเมนต์หนึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะเพิ่นมาบอกว่า โอ้ยหลายคลิปโพดเอามาให้เบิ่งหลายคลิปโพดบ่แม่นตัวเลขของเจ้าของดอกหยังสินะ เอาก็ถูกต้องนะคะเพิ่นเบิ่งหนูมาตั้งหลายคลิปเพิ่นนึกว่าแม่นหนูบอกเลขซั่นบ่หนูบ่ได้บอกเลขนะคะหนูเป็นคนหาแนวทางนะคะมาให้เบิ่งนะคะหนูไม่ได้บอกเลขนะคะพูดตามนี้เลยนะคะบ่แม่นร่างทรงบ่แม่นเจ้าของตัวเลขนะคะหนูมีหน้าที่นะคะเป็นสื่อกลางนะคะหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะคะเป็นสื่อกลางแค่นั้นเองนะคะอธิบายเพิ่นฟังซื่อๆดอกจักน้อยจักข้าวนะคะและก็ก่อนสิปิดคลิปนะคะก็ขอฝากแน่เนาะสำหรับผู้ใดที่สนใจในส่วนครีมหน้าไซนะคะพร้อมส่งอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้ก็ตัดรอบแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ส่งมืออื่นนะคะภายในอ่าสั่งมาในรอบนี้นะคะแล้วก็ไปจนฮอดพุละบ่ายสองมืออื่นนะคะก็คือส่งรอบมืออื่นเลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฝ้าเรื่องกระเรื่องจุดด่างดำนะคะเป็นสิวผิวหมองคล้ำนะคะหน้าเหี่ยวหน้าแห้งหน้าบ่มีความสอความใสหน้าบ่เปล่งปลั่งบ่มีออร่านะคะอยากให้เจ้าของดูดีขึ้นเตรียมโงเห้งเตรียมรับทรัพย์นะคะเตรียมเป็นคุณนายก็ว่าได้เนาะ ตามเบอร์ที่ลงไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ มีไลน์แอดไลน์มายิ่งดีนะคะใส่เบอร์นี้เข้าไปสิขึ้นชื่อไลน์ว่าบุญนำโชคสามนะคะให้คุณพ่อคุณแม่นะคะทิ้งข้อความไว้พร้อมว่าสนใจครีมเนาะเดี๋ยวเซียนส่องจะเข้าไปส่งรายละเอียดให้นะคะแล้วก็ฝากด้วยนะคะใครที่สนใจอยากสั่งนะคะเซียนส่องไม่มีปลายทางนะคะคุณพ่อคุณแม่มีแต่แบบอโอนอก่อนนะคะโอนก่อนนะคะถึงจะจัดส่งให้นะคะแต่การันตีเลยนะคะสั่งปุ๊บอโอนอปุ๊บนะคะรอของ สองถึงสาม วันนะคะหลังจากที่เซียนส่องตอบรับว่าสิส่งให้มือใดเนาะนับไปอีก สองถึงสาม มือเท่านั้นนะคะกะได้รับของถึงหน้าบ้านคือเก่าเหมือนเดิมนะคะฝากไว้หน่อยนะคะเออตอนนี้กำลังวุ่นวายอ่อนอัวอยู่นะคะ เออเอาขึ้นโชว์ซะบ่นี่คือมึนแท้เนาะคือมึนแท้เพิ่นกำลังมึนนะคะเพิ่นกำลังหวงตาได้สิบ่เดือนนึงบอกคุณบอกคุณแม่เออแต่ว่าโตอ้วนดีอยู่นะคะ ผู้เฒ่าเอามาเลี้ยงพ่อได้เป็นหมู่ว่าสั่นพ่อให้ได้เฮาว่าสั่นเออเอาเอาเอาตกตกตกจะตกสระนะนี่จะตกสระนะ อืม เอาจังใดกะฝากนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เอาตัวเลขไปพิจารณาเนาะอ่าและกะแรงนี้นะคะกะไปลุ้นกันสำหรับเลขลาวนะคะมือแรงนะคะขอให้ทุกท่านทุกคนเฮงๆนะคะพรุ่งนี้นัดกันแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็นแนวทางของผู้เฒ่านำโชคนะคะชุดเต็มชุดที่ผ้าโชคผ้าม้านนั่นละนัดสัมภาษณ์กันมื้ออื่นนะคะแล้วเซียนส่องก็จะสัมภาษณ์ ปูซุ่มเงียบด้วยนะคะปูซุ่มเงียบเฮาก็ยังบ่ทันได้ได้ชุดเต็มนะคะชุดบนนั่นน่ะยังบ่ได้นะคะมื้ออื่นนะคะเดี๋ยวจะจัดการให้เพราะว่าถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะมื้อนี้กะวันที่สิบเอ็ดแล้วนะคะไก่เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็มีแนวทางของพระอาจารย์ใหม่ค่ะคุณพ่อคุณแม่ได้มาแล้วนะคะบนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะเดี๋ยวจังใดกะคอยติดตามชมนะคะว่าเพิ่นจะปล่อยตัวใดสำหรับคลิปนี้เส้นสองขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจังใดเฮาคอยพอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ